ตอนนี้ก็เนี่ยย่าก็โรยไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะเอาน้ำรด เอาน้ำรดอย่างเดียวเนี่ย เนี่ยโรยไอ้หัวไชเท้า เพราะย่าชอบกินหัวไชเท้า ย่าก็เอาน้ำรดไม่รู้ว่าถ้าขึ้นเยอะคงต้องถอนทิ้งอยู่ เอาน้ำรดก็คือเสร็จโรยไปแล้ว เดี๋ยวจะปลูกสักสองกระถาง ว่าเดี๋ยวจะเอาสักสองกระถาง เนี่ย เอาโรย นี่รดน้ำให้ชุ่มๆเลย รดให้ชุ่ม นี่ ย่าก็ มาปลูกไอ้ หัวไชเท้าสัก เดี๋ยวจะปลูกอีกกระถางหนึ่ง เออ เพราะว่าย่า ย่าอยากกินสักอีกกระถางหนึ่ง ย่าต้องเอาอีกกระถางหนึ่งมั้งเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวย่าเอาอีกกระถางหนึ่ง เพื่อเอามา มาปลูกอีกกระถางหนึ่งกระถางหนึ่งไม่พอ อันนี้เป็นตะกร้า ตะกร้า นี่ตะกร้าใหญ่ โห แต่รูก้นมันเยอะจัง ต้องเอากระสอบรองซะละมั้ง เพราะรูก้นมันเยอะจังเลยอะ อืม เดี๋ยวหากระสอบรองก่อน เพราะว่ารูก้นมันใหญ่ ถ้าใหญ่มากก็เดี๋ยว ถ้าใหญ่มากไปเดี๋ยวมันไอ้นี่หมด ดินออกหมดน่ะ อืม เอาอะไรนี่แหละ รองนี่แหละ ก็กระสอบมัน กระสอบมันเป็นกระสอบ เพราะน้ำมันก็ไหลลงได้ กระสอบรองนี้ เออ ไม่ เพราะว่าดินมันก็เปลืองดินไง ย่าอยากปลูกอีกสักกระถางหนึ่งอะ อืม เดี๋ยวกัน เทเลยดีกว่า ตักมันไม่ถนัด ดินจะออกหมดอ่ะ มันเป็นนะ เดี๋ยวเอาดินอีกสักกระสอบหนึ่ง อืม เอาสัก สองตะกร้าเลย โห ใส่กระมังเถอะ เพราะว่าดินถ้าดินร่วงมันจะได้อยู่ในกระมัง เดี๋ยวเอาดินอีกกระถุงหนึ่ง เออ เพาะอีกสักตะกร้าหนึ่ง เอาดินอีกถุงหนึ่งเลย อุ๊บ ดิน ดินถุงเนี้ย โรยอีกสักตะกร้าหนึ่ง เอาสักสองตะกร้า แล้วถ้าขึ้นเยอะเราก็ถอนไปไว้ที่อื่นบ้าง อันนี้เดี๋ยวฝังเอา ตะกร้านี้ เพราะมันเป็นตะกร้า ตะกร้าใหญ่ ซื้อมาใหม่ ยี่สิบบาท ซื้อมา นี่ ทีนี้ว่ามันเขา โอ้โห ดินถุงนึงเลยอ่ะเนี่ย เนี่ยดินถุงเลย อันนี้ดินไม่ได้ ไม่ได้ผสมอะไรเลย เอามันทั้งนี้แหละ เดี๋ยวค่อย นั่นแล้วค่อยโรยดิน เนี่ย เอาอีก อีกกระถางหนึ่งแล้วกัน อ่า เนี่ย โอ้ยเทเยอะอยู่ โรยไปเลยย่าก็จะโรยไปเลย เอาสองกระถางเดี๋ยวถ้านั่นแล้วค่อย ค่อยเอาไปปลูกที่อื่นมั่ง อันนี้ยังเหลืออีกเต็มเลย เหลืออีกเยอะ เอาดินนี่แหละเอากบๆมันไป เพราะว่าย่าก็ยังไม่เคยปลูกมันไม่รู้ว่า วิธีทำเขายังไงเดี๋ยวค่อย ปลูกครั้งเนี่ยก็คงรู้แล้วล่ะ ว่าวิธีทำเขาเป็นยังไง ผักกาดหัว หัวผักกาด เนี่ย ตรงจุ่มลงไปหน่อยเดี๋ยวเอาน้ำรดเลย เพราะว่าดินถุงฝ่าเลยอะ น้ำรด น้ำก็มีนิดเดียวเอง เนี่ย แค่นี้แหละพอละ อืม ทีนี้ วันนี้ก็มาปลูกผักกาด อ่าผักกาดขาวหัวผักกาด เอาไว้ต้มจืดเอาไว้แกงส้มอะไรก็ ลอยขึ้นมาพอรดน้ำแล้วก็ลอยขึ้นมาอีก เนี่ยแค่นี้แหละเพราะว่าย่าก็จะทดลองปลูกย่ายังไม่เคยปลูกว่าเขาปลูกกันยังไงไม่รู้ แต่ก็คิดว่ามันก็ต้องปลูกแบบเนี้ยเพราะว่าย่ามีกระถางย่าก็ปลูกแบบเนี้ย วันนี้ก็มีแค่เนี้ยมาปลูกผักกาด หัวผักกาดขาว เนี่ยเอาเอาไว้กินเอาไว้ต้มจืดเอาไว้แกงส้ม วันนี้ก็มีแค่นี้แหละจ้ะสวัสดีค่ะ